ทัวร์ลงเละ ธามไท เจ้าขุน เจ้าสมุทร ทำคอนเทนต์แบบนี้ ชาวเน็ตลั่นมันตลกตรงไหน ช่วงแรกๆ คนก็ขำ แต่หลังๆ เริ่มขำไม่ออกซะแล้วค่ะ สำหรับนักร้องหนุ่ม ธาม ธามไท ได้ชวนสองหนุ่มบ้านวัฒนศิลป์ เจ้าขุน และเจ้าสมุทร มาทำคลิปคอนเทนต์ออกสาว ทำท่าทางล้อเลียนจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์เลยทีเดียว โดยธามไทได้เขียนระบุแคปชั่นไว้ว่า ยินดีด้วยครับ คุณได้ จุดๆๆ หลังจากนั้นค่ะ เจเจตริน ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อ้าว ป้าได้ จุดๆๆ หลังจากคลิปนี้ได้ถูกแชร์ออกไปค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น เรียกว่าทัวร์ถล่ม IG เลยทีเดียว ซึ่งหลายคนก็บอกว่าไม่เข้าใจว่าขำตรงไหน มุกแบบนี้ควรเลิกเล่นได้ละ เมื่อไหร่พี่ๆจะเลิกทำท่าล้อเลียนการออกสาวคะ การออกสาวมันไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับสเตจนะคะ ทำเพื่อให้สนุกตลกหรือคะ นี่กลับรู้สึกว่าคุณ make fun คนอื่น ไม่ให้เกียรติคนอื่น นี่คิดแล้วปะว่าทำแบบนี้แล้วดี คิดได้ก็ลบนะคะ การเหยียดเพศอื่นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ ที่คุณล้อเลียนพวกเขาอยู่ และมันไม่ควรเป็นเรื่องตลกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ